สวัสดีครับ วันนี้มีเซตสินค้าราคาพิเศษมาแนะนำอีกแล้วนะครับ เป็นชุดเครื่องเจียร์นะครับ ตัวนี้เครื่องเจียร์ไร้สายพร้อมสว่านไร้สายนะครับ ตัวนี้ หกสิบหก นิวตันนะครับ ตัวนี้มาดูในกล่องนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ เซตนี้จะเป็นเซตพิเศษนะครับ จากทาง Total นะครับ จะมีมารอบเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ สินค้า เปิดมานะครับ ก็จะเจอคู่มือนะครับผม เซตนี้จะมีแบตเตอรี่มาให้สองก้อนนะครับ สองแอมป์หนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็สี่แอมป์นะครับ หนึ่งก้อน อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็จะมีชุดดอกสว่านดอกไขควงนะครับ ตัวนี้อีก สี่สิบเจ็ด ชิ้นนะครับ ดอกสว่านสามดอกนะครับ พร้อมอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีใบเจียใบขัดนะครับ อีกสิบ อีกสิบใบนะครับ อยู่ในนี้นะครับ อุปกรณ์ของเครื่องเจียนะครับ ครบชุดเลย ตัวนี้เครื่องเจียนะครับ หรือว่าลูกหมูนะครับ ตัวนี้ หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ปรับได้สามระดับนะครับ เจียตัวนี้ แล้วก็จะมีสว่านนะครับ ตัวนี้ปรับซ้ายขวาได้นะครับ brushless motor นะครับ ตัวนี้หรือว่ามอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับ ตัวนี้ปรับซ้ายขวาได้นะครับ ปรับ torque ได้ ยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้ หกสิบหก นิวตันนะครับ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดจากทาง Total นะครับ เซตนี้เป็นเซตสุดคุ้มนะครับ เซตคอมโบสุดคุ้มจากทาง Total นะครับ สนใจสั่งซื้อที่ตะกร้าได้นะครับ สวัสดีครับ